同学们大家好สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม สาม ทุกคน 初三 ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ มาพบกับเราซื้อพัชรานะคะ อย่างที่เราซื้อบอกนะคะว่าครั้งตอนครั้งที่แล้วเนาะคลิปที่แล้ว วันนี้มีสิ่งดีๆนะคะ จะมานำเสนอให้นักเรียนม สาม ทุกคนได้เรียนรู้กันนะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไป พบเจอในสิ่งที่เราซื้อเตรียมมาในวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูก่อนว่าคำศัพท์ในบทที่หกหรือว่าตี้ลิ่วเคอร์ของเรานะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ครั้งที่แล้วก็ได้ ฝึกออกเสียงได้รู้แล้วว่าออกเสียงอย่างไร แต่แน่นอนค่ะ อะไรก็ตามนะคะ บางทีเนี่ยทำเพียงครั้งเดียว ฟังครั้งเดียวออกเสียงครั้งเดียว บางครั้งก็ ยากที่จะจดจำได้นะคะสำหรับคนบางคน จะต้องฝึกฝนอยู่บ่อยๆนะคะ หรือว่าฝึกฝนให้เยอะๆถึงจะเข้าใจหรือว่าสามารถจะจดจำได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ว่า นักเรียนนะคะจะความจำดีความจำไม่ดีเข้าใจง่ายเข้าใจยากต่างๆอะไรก็ตามนะคะ ทุกอย่างฝึกฝนเป็นประจำนะคะ จะได้ เก่งนะคะ แล้วก็จะได้ออกเสียงได้อย่างถูกต้องนะอ่ะมาดูกันค่ะ ในสำหรับตี้ลิ่วเคอร์กันนะคะ ชื่อบทของเราจำได้ไหมเอ่ย ออกเสียงถูกไหมคะ มาดูกันนะคะ อ่ะขอเปลี่ยนปากกานิดนึงตี้ลิ่วเคอร์อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ อยากเราซื้ออยากให้ทบทวนแล้วก็พูดกัน ได้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็อ่านพินอินให้ได้เนาะ ตี้ลิ่วเคอร์我忘带借书证了我忘带借书证了ก็หมายความว่าอะไรคะ ฉันลืมถือบัตรห้องสมุดมา บทนี้นะคะ อย่างที่เราได้เรียนกันไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ว่าจะเป็นคำศัพท์นะคะ หรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับห้องสมุดเนาะะเดี๋ยวเราไปทวนคำศัพท์กันเลยค่ะ ค่ะ นั่นก็คือคำศัพท์ที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ เตรียมพร้อมนะคะ你们准备好了吗พร้อมแล้วหรือยัง พร้อมแล้วนะคะ ฝึกออกเสียงไปตามเหล่าซือเลยนะคะ หลังไมค์ได้เลยนะ จะออกผิดออกถูกไม่ต้องกลัวนะคะ เหล่าซือบอกแล้วว่า ไม่ว่าจะผิดหรือว่าจะถูกทุกอย่างคือการเรียนรู้นะคะ มาพร้อมแล้วไปดูคำที่หนึ่งกันนะคะ คำแรกตี้อีเชิงสือคำศัพท์คำแรก สามพยางค์สามอักษรนะคะ เจียชูเจิ้ง เจี้ย ชูเจิ้งก็หมายถึงบัตรห้องสมุดนะคะ เมื่อก่อนเนาะนักเรียนอาจจะจำได้บางคนนะคะ เวลาจะเข้าห้องสมุดเนี่ยคุณครูห้องสมุดของเราคือใครคะคุณครูบรรณรักษ์ครูรสสุคนนะคะ หลายคนน่าจะจำได้เนาะเคยเรียนกับครูรสนะคะ ก็ ถ้าเผื่อนักเรียนจะยืมหนังสือเนี่ยนักเรียนก็จะต้องมีบัตรห้องสมุด ซึ่งคุณครูรสสุคนเนี่ยหรือว่าเจ้าหน้าที่ห้องสมุดเขาก็จะทำบัตรให้นะคะ เราซื้อก็มีนะคะเป็นบัตรสีขาวๆเนาะเอาไว้ให้เราได้ยืมหนังสือนะคะ เวลาเราเข้าไปแล้วเราสนใจหนังสือเล่มไหนเจียชูเจิ้งนั่นเอง อ่ะคราวนี้ค่ะมาดูบัตรอย่างต่อไป 学生证学生证学生证คือบัตรนักเรียนนะคะ บัตรนักเรียน ต่อมาค่ะคำศัพท์ต่อมาคำที่สามชูเฮา ชูเฮา ชูเฮาหมายความว่าเลขหนังสือนะคะห้าวเนี่ยก็คือหมายเลขเกี่ยวกับตัวเลขแน่นอน หรือบางทีก็จะใช้ในการบอกวันที่ก็ได้ เด็กๆจะเห็นทุกสัปดาห์นะคะว่าเราซื้อจะบอกว่าวันที่เท่าไหร่สมมุติว่าวันนี้วันที่ยี่สิบก็จะบอกว่าเ二十号今天二十号วันนี้วันที่ยี่สิบใช้บอกวันที่ได้ค่ะ แต่ก็ใช้กับคำอื่นได้เหมือนกัน ซึ่งจะหมายถึงตัวเลขชูแปลว่าหนังสือชูห้าวก็หมายถึงเลขหนังสือ เราซื้อเคย เล่าไปแล้วนะคะว่าเวลาหนังสือเนี่ยเข้ามาในห้องสมุดเนี่ยด้วยความที่มันมีหลากหลายเรื่องราวหมวดหมู่นะคะ ก็จะต้องมีการจัดสรรเลขหนังสือแล้วก็หมวดหมู่ในการจัดเป็นหมวดหมู่เพื่อให้ได้ ยืมได้ง่ายนะคะ หรือว่าหาความรู้จากห้องสมุดเนี่ยได้ง่าย ซึ่งหลักการเหล่านี้นะคะ เกี่ยวกับห้องสมุดจริงๆก็มีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นคุณครูบรรณรักษ์อย่างถ้าโรงเรียนเราเนี่ยก็จะเป็นคุณครูรสสุคนเนาะก็เขาก็จะเรียนมาทางด้านนี้โดยตรงนะคะ ก็จะรู้หลักการว่าหนังสือแต่ละอย่างจะแบ่งประเภทหรือว่าจัดการอย่างไรอ่าใครสนใจยังไงก็สอบถามครูรสได้เลยนะคะ มาดูคำศัพท์ต่อไปค่ะ อ่าเมาส์เราซื้อหาอีกแล้วอ่ะเจอแล้วค่ะคำนี้นะคะเจ้า เจ้า จือเอาเจ้าเจ้าคำนี้นะคะ แปลว่าหา ก็เป็น verb นะคะ verb แล้วก็บวกคำนาม คือสิ่งของที่เราจะหานะคะ อย่างเช่นอันเนี้ยเราจะหาหนังสือเราก็สามารถใช้ได้เจ้าชูเจ้าชูหาหนังสือ เจ้าเฉียนอ่าเจ้าเฉียนหาเงินแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ number five ตี้อู่ อ่าตี้อู่นะคะคำที่ห้าเมาส์หายประจำนะคะ ไม่ต้องงงนะคะ บางทีเราซื้อ เว้นวรรคเงียบๆไปคือหาเมาส์อยู่นะคะเอามาดูคำนี้ค่ะ เขียนยากนิดนึง แต่มีสองตัวนะคะ ตรงนี้มีแบ่งนี้นะคะ เจ้าเก้า เจ้าเก้า เจ้าเก้าแปลว่าแย่แล้ว เหมือนเราแบบเรารู้สึกว่าแบบเราพลาดหรือเราลืมอะไรเราอาจจะแบบพูดมาเจ้าเก้าอุ้ยแย่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นต้น อ่าต่อเนื่องเลยค่ะคำศัพท์ของเราคำที่หกคำนี้นะคะ เก่ย มีพยางค์เดียวอักษรเดียวเนาะเก่ย เกอเอยเก่ย เก่ยแปลว่าให้นะคะวอเกยนี่ฉันให้คุณฉันให้เธอแบบนี้นะคะก็อันนี้เป็นการแปลตรงตัวแต่จริงๆคำว่าเกยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แปลตรงตัวไปทุกๆประโยคนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวค่อยเรียนรู้ในระดับที่ยากขึ้นไปเนาะต่อมาค่ะคำที่เจ็ดที่ชี เจียชู เจีย ชูเจียชูก็คือยืมหนังสือนะคะเมื่อกี้นักเรียนได้คุ้นๆผ่านหูผ่านตาไปแล้วนะคะเจียชูเจิ้งคือบัตรห้องสมุดแต่ถ้าเจียชูเป็น verb นะคะก็คือการกระทำที่ว่าเรายืมหนังสือนะคะเจียชูยืมแล้วก็บวกสิ่งของที่เราจะยืมของเอ่อของคนคนนั้นหรือว่าของสถานที่นั้นนะคะ ต่อมาคำที่แปดค่ะคำที่แปดเมาส์หายอีกแล้วอ่ะคำที่แปดค่ะเขออี เขออี เขออีแปลว่าได้ค่ะ ต่อมาถัดมาเลยนะคะเราซื้ออาจจะไปเร็วนิดนึงนะคะเพราะว่าเราก็ได้เรียนกันไปแล้วรอบนึงเนาะอันนี้ก็จะเป็นการทบทวนกันคำที่เก้าค่ะ จื้อจี จื้อจีจื้อจีแปลว่าตัวเองหรือว่าด้วยตัวเองนะคะจื้อจีคำนี้นักเรียนน่าจะ เจอบ่อยนะคะเจอเรื่อยๆมันจะเป็นคำที่แบบค่อนข้างใกล้ตัวเราเราทำอะไรด้วยตัวเองหรือว่าเป็นคำสั่งที่เราสื่อสั่งให้ให้นักเรียนปฏิบัตินะคะอย่างเช่นจื้อจีตูอ่านด้วยตัวเองคือให้นักเรียนอ่านเองโดยเราซื้อไม่ได้พาอ่านจื้อจีเสียเขียนด้วยตัวเองเราซื้อไม่ได้บอกไม่ได้แบบนำให้เขียนอย่างนี้นะคะอาจจะปรากฏอยู่ในคำสั่งเวลาแบบ บอกให้นักเรียนทำอะไรนะคะหรืออันนี้ก็จะเจอบ่อยจื้อหวอเจียเช่าจื้อหวอเจียเช่าจื้อก็มาจากจื้อจีนี่แหละค่ะแต่ว่าใช้ตัวนี้ตัวเดียวเนาะย่อสั้นๆจื้อหวอเจียเช่าหวอแปลว่าตัวเราแปลว่าฉันเจียเช่าก็คือแนะนำจื้อหวอเจียเช่าแนะนำตัวเองอ่าสมมุติเวลา เราไป พูดอะไรที่ไหนนะคะเวลาก่อนเราจะพูดเนี่ยเราต้องจื้อหวอเจียเช่าแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ number ten นะคะคำที่สิบ จิ้นชี่ จิ้นชี่อ่าจิ้นเป็น verb นะคะแปลว่าเข้าอ่าเข้าไปจิ้นชี่นะคะ จิ้นชี่แปลว่าเข้าไป บอกทิศทางด้วยว่าให้เข้าไปนะจากข้างอ่าข้างนอกเข้าข้างในนะคะเงี้ยจิ้นชี่ และสุดท้ายคำนี้เขียนง่ายมากนะคะเป็นคำลักษณะนามอ่าเปิ่น เปิ่น ปัว เอิน เปิ่น เปิ่นลักษณะนามนะคะสำหรับหนังสือนะคะ แปลว่าเล่มนั่นเอง อ่าสำหรับคำศัพท์ทั้ง สิบเอ็ด คำนะคะ ทบทวนออกเสียงบ่อยๆนะ จะได้คุ้นเคยกับเสียงวรรณยุกต์นะคะ คนไทยออกเสียงภาษาจีนไม่ยากเลยนะคะ เพราะภาษาจีนกับภาษาไทยมีวรรณยุกต์เหมือนกันเลย อาจจะมีบางเสียงบ้างที่ตรงหรือไม่ตรงกันนะคะ ก็เป็นธรรมดาที่สองภาษาเนาะจะมีอะไรตรงกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปไม่ได้นะคะ แต่แน่นอนค่ะ คนไทยจะมีความได้เปรียบกว่าประเทศอื่นๆนะคะ เพราะภาษาไทยเรามีวรรณยุกต์เหมือนภาษาจีนนั่นเอง อ่าค่ะ คราวนี้นะคะ อันนี้เลยมาสู่ในเนื้อหาในคลิปนี้นะคะ หรือว่าสิ่งดีๆที่เราซื้อนำมาเสนอนักเรียนมาให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะในวันนี้นะคะ หน้าตาอาจจะไม่คุ้นเคยเท่าไหร่นะคะ แต่ชื่อของแอปพลิเคชันนี้นะคะ น่าจะคุ้นเคยกันบ้าง ไอยิกา e-library นะคะ ไม่ได้เป็นคำหยาบคายแต่อย่างใดนะคะไอยิกา e-library วันนี้เราจะมาแนะนำแอปพลิเคชันนี้นะคะ ซึ่งด้วยสถานการณ์โควิดเนาะที่เราทุกคนเนี่ยไม่ใช่แค่แค่บ้านเราหรอกค่ะ ก็คือทั่วประเทศเนี่ยได้ ประสบหรือว่าเผชิญนะคะทำให้อะไรหลายๆอย่างเราเปลี่ยนไป อินเทอร์เน็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยพวกออนไลน์ก็เข้ามามีบทบาทกับกับเราเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะปัจจุบันเนี้ยที่เราจะต้องเปลี่ยนการเรียนการสอนที่เราเจอหน้ากันตอบโต้กันในห้องเรียน มาเป็นตอบโต้กันผ่านคอมพิวเตอร์ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต อ่าแน่นอนค่ะในเมื่อการเรียนเราจะต้องปรับตัวแล้ว การหาความรู้ต้องปรับตัวเช่นเดียวกันอ่า อย่างเช่นเมื่อก่อนนะคะเรามีห้องสมุดเราสามารถเข้าห้องสมุดได้ ไปหยิบไปจับหนังสือไปเลือกหนังสือไปยืมหนังสือที่เป็นเล่มๆ แต่ปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะเอ่อเรียกได้ว่ายากเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปทำแบบนั้นได้ หนึ่ง โรงเรียนของเราปิดอยู่นะคะ สอง ไม่ว่าที่ไหนนะคะที่เป็นสาธารณะแบบนี้นะคะ หรือว่าอาจจะให้คนสามารถเข้าไปใช้ได้ในหลากหลายคนก็จะต้องปิดนะคะ เนื่องจาก การแพร่ระบาดของโควิดเนาะ มันก็สามารถแพร่กันได้นะคะ ผ่านการหยิบจับ คราวนี้ค่ะ พอสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้น มันก็เลยทำให้มีการพัฒนาเทคโนโลยีหรือว่าอะไรต่างๆมานะคะ วันนี้ เราซื้อมีสิ่งนี้ค่ะ มาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะ ไอยิกา e-library นั่นก็คือห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ไอยิกาเป็นชื่ออะไรคะ ชื่อโรงเรียนของเรา e-library library ก็คือห้องสมุดใช่ไหมคะ e ตัวนี้ไม่ได้เป็นคำหยาบคายนะคะ แปลว่าอิเล็กทรอนิกส์ก็คือห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง คำว่าอิเล็กทรอนิกส์นักเรียนก็น่าจะพอที่จะคาดคาดการคาดเดาได้นะคะ มันก็คือเกี่ยวกับอะไรที่มันเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือว่ามันต้องใช้อินเทอร์เน็ตค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ ใช่ค่ะ ห้องสมุดของเรา ไอยิกา e-library จากเมื่อก่อนเป็นเป็นห้องสี่เหลี่ยมนะคะ ที่เราต้องเข้าไปหาหนังสือนะคะ ปัจจุบันนี้ถึงแม้ยังปิดอยู่นักเรียนก็สามารถที่จะเข้าไปหาความรู้ได้ใน ไอยิกา e-library นี้นะคะอ่ะเดี๋ยวคราวนี้วันนี้เราซื้อจะมาแนะนำวิธีการเข้าแล้วก็วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนจะต้องเอ่อเข้าไปใน Play Store นะคะ ก็คืออันนี้เป็นแอปพลิเคชันเนาะด้วยความที่ตอนนี้ มันโทรศัพท์เราอ่ะจะต้องใช้เรียนเป็นซะส่วนใหญ่ ซึ่งเราเชื่อว่านักเรียนอ่ะสามารถที่จะเข้าถึงได้โดยไม่ยากนะคะ ระบบปฏิบัติการโทรศัพท์ของเราจะมีอยู่สองอย่าง จะมี iOS ก็คือจะเป็น Apple นะคะ หรือว่า iPhone สำหรับ iPhone เนี่ยเราซื้อไม่มั่นใจว่าณตอนนี้ใช้ได้หรือยังนะคะ ต้องลอง search ดูคำนี้ ไอยิกา e-library นะคะ แต่ที่แน่ๆเป็น Android Android ก็จะเป็นพวก Samsung หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีระบบปฏิบัติการแบบ Android แบบเนี้ย อันเนี้ยที่ไม่ใช่ Apple อ่ะสามารถโหลดนะคะ ไปที่ Play Store แล้วก็โหลดแอปพลิเคชัน พิมพ์แบบนี้เลยค่ะ ไอยิกา Library นะคะ ไม่ต้องมีคำว่า e นะ ไอยิกา e-library อันนี้คือห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์นะคะของ ไอยิกา แต่เวลานักเรียนพิมพ์ นักเรียนพิมพ์แค่นี้พอนะคะ พอขึ้นหน้าตาสีฟ้าแบบนี้ อ่าเชื่อว่ามสามแล้วโหลดแอปเป็นแน่นอนนะคะ สีฟ้า เอ้ยไม่ใช่สีฟ้า สีน้ำเงินนะคะ แบบนี้หน้าตาแบบนี้ กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ อ่ายกตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นหน้าจอโทรศัพท์ของเราซื้อเองนะคะ ก็จะมี ผู้ชายหน้าตาดีๆนะคะ เป็นเราซื้อกำลังติด ดาราคนนี้นะคะ ไม่ต้องไปอะไรมากมาย ก็ดูซีรีส์เขาอยู่นะคะ เป็นการฝึกภาษาอีกอย่างหนึ่งนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เราซื้อก็โหลดมาแล้ว พอโหลดมาปุ๊บนะคะ ให้นักเรียน อ่า พอโหลดมาปุ๊บเดี๋ยวเนี่ย โอเค เมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ คือ Play Store นะคะ Play Store เสร็จแล้ว หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ขั้นตอนที่สองก็จะมาอยู่ หลังจากนั้นให้นักเรียนคลิกเข้าไปค่ะ พอคลิกเข้าไปจะเจอหน้าตาประมาณนี้นะคะ หน้าตาประมาณนี้ อ่า ให้ไปที่จุดสามจุดนะคะ จุดสามจุดตรงนี้ โอเค จะลายตาไหมเนี่ย เราซื้อได้วงกลมมาให้แล้วอ่ะไปที่จุดสามจุดนะคะ พอไปจุดสามจุดแล้ว มันก็จะมาหน้าตาเป็นหมายเลขที่สี่เนี่ยค่ะ หมายเลขที่สี่จะมีคำว่าเข้าสู่ระบบ พอเข้าสู่ระบบนะคะ นักเรียนจะต้องกรอกรหัส มันจะมีรหัสผู้ใช้งานกับรหัสผ่าน ซึ่งสองตัวนี้ในการเข้าสู่ระบบเนี่ยจะต้องใช้รหัสประจำตัวนักเรียนนะคะ รหัสประจำตัวนักเรียน ซึ่งทางโรงเรียนออกให้ไม่ใช่เลขอ่าไม่ใช่รหัสประจำตัวประชาชนนะ อันนั้นไม่ใช่นะคะ อันนี้เราจะใช้รหัสประจำตัวนักเรียน หลังจากกรอกทั้งสองช่องนะคะ คือใช้รหัสเดียวกันเลย สมมติรหัสประจำตัวเราซื้อนักเรียน สมมติเราซื้อเป็นนักเรียนแล้วรหัสประจำตัวนักเรียนของเราของเราซื้อหนึ่ง สอง สาม สี่ เราซื้อก็กรอกหนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งสองช่อง หลังจากนั้นก็เข้าสู่ระบบคลิกเข้าไปเลยนะคะสำหรับรหัสประจำตัวนักเรียน บางคนอาจจะรู้ บางคนอาจจะไม่รู้ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวใต้โพสต์การเรียนนะคะ เราซื้อจะแคปชื่อแล้วก็รหัสประจำตัวนักเรียนของทุกห้อง แล้วโพสต์ไว้ในคอมเมนต์แล้วกันนะคะ นักเรียนจะได้เข้าไปดูชื่อของตัวเอง แล้วก็เอารหัสนักเรียนนะคะ ลองเข้าดูนะ เพราะว่าเชื่อว่านักเรียนหลายคนก็ก็บางทีก็ไม่ได้จำรหัสประจำตัวนักเรียนของตัวเองนะคะอ่ะคราวนี้ค่ะ พอมาตรงที่พอคลิกเข้าสู่ระบบแล้วนะ อันนี้เราซื้อลองใช้รหัสตัวเองนะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ จะมีคำค้น นักเรียนอาจจะอยากค้นเป็นชื่อหนังสือก็เหมือนกันค้นข้อมูลทั่วไปค่ะ ใน Google ในอะไรก็พิมพ์เข้าไปได้ หรือจะเลือกหมวดหมู่ค่ะ หมวดหมู่ อันนี้เราซื้อลองเลือกเป็นหมวดหมู่กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศนะคะ ก็คลิกเลยก็เลือกตามที่เราสนใจ แล้วก็กดคำว่าค้นหา อ่า ค้นหาคือขั้นตอนที่แปด พอกดคำว่าค้นหาเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นรายการหนังสือเกี่ยวกับคำที่เราค้นหาหรือหมวดหมู่ที่เราเลือกไว้นะคะ อย่างเนี้ยเราซื้อเลือกหมวดหมู่กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ ก็จะขึ้นหนังสือเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วก็คลิกเลือกหนังสือที่เราสนใจนี่ค่ะ ก็จะขึ้นนี้เราซื้อคลิกคำว่าคลิกคลิกหนังสือคำนี้นะคะห้าสิบ sentence นะคะห้าสิบประโยคเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ อันนี้ก็จะเราซื้อก็สนใจนะคะ จริงๆได้ได้ภาษาจีนแต่ก็ไม่ได้ค่อยได้ภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะคะ ก็อ่านเป็นความรู้เพิ่มเติมก็ดีเหมือนกันนะคะ พอคลิกเข้ามาเล่มนี้เนี่ยเขาก็จะบอกเนื้อหาคร่าวๆนะคะว่าอะไรอย่างไร แล้วก็จะมีตัวอย่างหนังสือนะคะให้ให้เราได้ได้ดูนะคะว่าน่าสนใจน่าอ่านหรือเปล่านะคะ สมมตินักเรียนสนใจเล่มนี้ นักเรียนก็สามารถคลิกคำว่ายืม ในนี้นะคะบอกแล้วว่าชื่อของมันคือ ไอ กา e-Library มันก็คือห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งระบบก็จะเหมือนกับห้องสมุดที่นักเรียนเคยใช้งานกับครูรถนั่นเองนะคะ คือยืม มีการยืม แล้วก็ต้องมีการคืนด้วยนะคะ ก็สมมุติถ้าเรายังอ่านไม่จบเงี้ย นักเรียนก็สามารถคืนก่อนก็ได้ แล้วค่อยคลิกยืมใหม่นะคะ ก็จะมีการระบบคล้ายๆกันเลยค่ะ ซึ่งแตกต่างว่าเราสามารถ อ่านบนมือถือของเราได้ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเปิด หรือว่าไปเดินทางไปที่โรงเรียนนะคะ ที่เข้าห้องสมุด แต่ก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนาะ สมมติพอกดคลิกแล้วนะคะ กดยืมไปแล้วเนี่ย มันจะหนังสือตัวนี้จะมาปรากฏบนชั้นหนังสือ นักเรียนเห็นชั้นหนังสือไหมคะ อันนี้เราซื้อเลือกลองเลือกดูแต่ว่ายังไม่ได้กดกดยืมนะคะ แต่หนังสือเนี่ย พอเราคลิกมาที่ชั้นหนังสือเนี่ย อันนี้เป็นหนังสือที่เราซื้อคลิกยืมจริงนะคะ อันนี้เราซื้อกำลังอ่าน อ่านหนังสือสองเล่มนี้อยู่เนาะ ก็พอเราซื้อกดยืมเนี่ย มันก็จะมาปรากฏในในชั้นหนังสือของเรา นักเรียนไม่ต้องยืมเยอะแยะนะคะ เดี๋ยวจะอ่านไม่ทัน เวลายืมเนี่ยค่อยๆยืมทีละเล่มสองเล่มอะไรแบบนี้นะคะ มัน เดี๋ยวพอเราเราอ่านไม่ทันเนี่ย เวลาในการยืมมันก็จำกัดเนาะ เราค่อยๆทยอยดีกว่า พอเราจะอ่านนะคะ เนี่ยเราก็คลิกไปที่หนังสือ สมมุติเราจะอ่านเล่มนี้ เรียนจีนตัวนี้นะคะ พอเราคลิกมันก็จะใช้เวลารับดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะคะ ไม่นานค่ะ การดาวน์โหลดเนี่ยบางทีก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ อ่า นี่ค่ะ ก็คลิกไปแล้วเราก็สามารถเปิด เปิดดูเหมือนหนังสือได้เลยนะคะ คลิกซ้ายไปขวาแล้วก็อ่านบนมือถือบนโทรศัพท์เราได้ ค่ะ อ่า เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นี่ก็คือ ไอ กา e-Library นะคะ หรือว่า หรือว่าสิ่งดีๆที่เราซื้อนำมาให้นักเรียนได้รู้จักในวันนี้นะคะ ก็จริงๆด้วยความที่สถานการณ์มันเปลี่ยนไปเนาะ เราก็ต้องปรับตัวนะคะ ทุกแบบนะคะ มีทั้ง ด้านที่น่าสนใจหรือด้านที่มีข้อจำกัดนะคะ แต่อย่างไรก็ดีก็สามารถเลือกใช้ได้ได้แล้วแต่สถานการณ์นะคะ ห้องสมุดจริงๆที่เป็นหนังสือเป็นกระดาษมันก็จะมีความ คลาสสิกมีเสน่ห์ของมันนะคะ ทำให้เราได้แบบได้กลิ่นกระดาษแล้วก็ได้เปิดได้จับนะคะ หนังสือ ห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้ก็ทำให้เราสะดวกสบายขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็จะเขาเรียกอะไรอ่ะ คือมีเสน่ห์แตกต่างกันไปนะคะ ก็เลือกใช้ได้ หลากหลายรูปแบบตามความสนใจหรือว่าตามสถานการณ์ความสะดวกณเวลานั้นดีกว่านะคะ อ่าสำหรับในวันนี้นะคะ ก็อย่างที่นักเรียนได้ดูตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ อย่าลืมทบทวนคำศัพท์นะคะ แล้วก็อย่าลืมลองใช้นะคะ ลองใช้ ไอ กา e-library นะคะ เดี๋ยวเราซื้อมีงานอะไร เดี๋ยวจะแจ้งไปในโพสต์งานนะคะ แน่นอน จินเทียนจะจั่วเย่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ไอ กา e-library เราติดตามนะคะ อย่าลืมลองใช้งานกันนะคะ สำหรับในวันนี้ เจเจียน。